สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม อ่าวันนี้นะครับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ช่องอ้ายพาเพลินนะครับ ท่านใดที่มาใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องอ้ายพาเพลินด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ อ่าวันนี้นะครับผมวันนี้ก็จะมา เปิด รุ่น รวยรุ่งเรืองนะครับผม รวยรุ่งเรืองนะครับ นี่นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นของ เอฟ ซี นะครับผมที่ให้ผม ทำการหาให้หน่อยนะครับผมผมก็จัดหาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น เอฟ ซี จาก พระนครศรีอยุธยานะครับผม ก็ ขอบคุณด้วยนะครับที่ไว้วางใจนะครับ อันนี้จะเป็นชุดกรรมการนะครับผมเป็นชุดกรรมการอันนี้เป็นเหรียญพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่อันนี้เป็นพิมพ์เล็กก็จะคือ นาคปกนะครับผม นาคปก นี่นะครับ องค์เล็กๆนะครับผมแต่ก็ เป็น โดยรวมแล้วนะครับ สวยนะครับผม สวย นี่นะครับลงยาแดงนะครับผม ยาแดงยาฮอตฮิตนะครับผมลงยาสีฮอตฮิต อันนี้อันนี้เป็นทองทิพย์นะครับเป็นทองทิพย์ลงยาแดง ของส่วนองค์นี้นะครับจะเป็นเนื้อมหาชนวนนะครับลงยาขาว อ่านี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูความสวยชัดๆไหม เอาไหม เดี๋ยว จัดให้นะครับเดี๋ยวผมจัดให้ เดี๋ยวผมจัดให้ มา มาดูกันชัดๆนะครับผมมาดูกันชัดๆติดกล้องซูม หกสิบนะครับผม มาดูกันชัดๆ อ่านี้นะครับพญานาค นี่นะครับ ดูด้านหลังว่างดีกว่านะครับผม ชมด้านหลังดีกว่า นี่นะครับตอกโค้ดชัดเจนนะครับ นี่นะครับ โอเค ผ่านนะครับ มา มาดูเนื้อมหาชนวนกันบ้างนะครับผม ป๊าบ นี่นะครับ ที่เป็นเม็ดๆนี่เป็นถุงนะครับผม ถุงสะท้อนแสง นี่นะครับ สวยงามครับผม สวยงามครับ จัดไปตามคำขอครับ เอฟ ซี จัดไปตามคำขอ อ่า มา มาดูชุดกรรมการกันบ้างดีกว่านะครับผม ก็ผ่านไปเนาะ พิมพ์เล็ก พิมพ์เล็ก เดี๋ยวในส่วนของลุ้นนะครับผม ผมยังมีลุ้นนะ มีชุดลุ้นนะ ชุดลุ้นกล่องเนี้ย เนี่ย ชุดลุ้นกล่องเนี้ยกำลัง ตามมานะครับผม กำลังตามมา เดี๋ยวผมเปิดให้ชมเลยนะครับผม ต่อจากตรงนี้เลย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับผม เป็นรายการลุ้นนะครับผม ลุ้นนะครับ ก็มี เอฟ ซี นะครับ ให้ผมตามหาให้นะครับผม อยากได้เนื้ออะไรก็ได้นะครับ ผมจัดให้นะครับ เป็นแบบลุ้นแล้วกัน เนื้ออะไรก็ได้ก็เอาไปลุ้นแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดจากต่อจากคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวผมเปิดอันนี้ให้ดูก่อน อ่า เอฟ ซี ผมขออนุญาต เอฟ ซี แล้วนะครับผม ผมขออนุญาตเปิดนะ ขอชมบารมีหน่อยนะครับ นี่นะครับ ชุดกรรมการจะ จะมีอยู่สามเหรียญ อันนี้ จะมีอยู่สามเหรียญนะ ตาม ที่ผมทราบมาก็จะมีกระไหล่เงินกับกระไหล่ทอง เอฟ ซี บอกตามใจครับ เอาอะไรก็ได้จัดเป็นกระไหล่เงินให้แล้วกัน อ่า เป็นยังไงอ่ะ เป็นยังไงอ่ะ แสบตาเลยนะครับผม แดงแสบตาเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมวางไว้ก่อน เดี๋ยวผมจัดกล้องให้ เดี๋ยวผม ใส่กล้องให้นะครับ ป๊าบ อ่า นี่ ขออนุญาต เอฟ ซี นะครับผม ขออนุญาต เอฟ ซี นะ ไป ไปต่อครับผม มา ติดกล้องเรียบร้อยครับ อ่ะ ซอง ซองครับผม อ่า จมูกนะครับผม การดูพระต้องสวยๆ ต้องดูจมูกก่อนนะครับผม โด่งไม่โด่งนี่นะครับผม แต่ถ้าเกิดใครท่านใดไม่ซีเรียสก็ ก็บูชาได้เหมือนเดิมนะครับผม บูชาได้เหมือนเดิม บูชาได้เหมือนเดิมเนาะเพราะว่าการปลุกเสกการทำอะไรไม่ว่าจะเนื้ออะไรนะครับผมพิธีเดียวกันนะครับผม อ่ามาดูนี่กัน ดูเสือนี่นะครับ อ่านี่นะครับ มาชมด้านหลังนะครับผม นี่นะครับ ให้ดูคร่าวๆเนาะให้ดูกันคร่าวๆ พอเป็นกระใสนะครับผม สำหรับรุ่นนี้นะ รุ่นนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้จัก เป็นที่รู้จักเท่าไหร่นะครับผม แต่พอไปดูราคาแล้วโอ้โหราคาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นน้องของอะไรนะ รุ่น รวยยั่งยืนอ่ะโอ้โหรวยยั่งยืนไม่ต้องพูดถึงนะครับ ราคาไปไกลครับผม อันนี้น่าจะออกที่หลัง ก็เลยไม่ค่อยรู้ข้อมูลอะไรมากนักนะครับ อ่า อันนี้มีสีลงยาติดตรงหน่อยนึงนี่นะครับผม น่าจะเอาออกนะ น่าจะสะกิดออกอยู่นะครับผมไม่ไม่เชิงติดนะ ไม่เชิงติด อ่าเป็นสะเก็ดสะเก็ดก็สะกิดออกมาได้นะครับสะกิดออก อ่านี่นะครับ ให้ดูกันชัดๆนี้นะครับ ให้ดูกันชัดๆนี้นะครับด้านหลังนะครับ ป๊าบนี่นะครับ โอเค มาดูภาพรวมนะครับผม ภาพรวมโอเคนะครับเป็นไง ถ้าส่องก็จะเห็นชัดหน่อยแต่ถ้าเกิดมองไกลๆก็จะไม่เห็น นะครับผมดูสีที่ติดเห็นปะ อ่า นี่คือกระไหล่เงินนะครับอันนี้ด้านหลังนะ นี่นะครับ ชุดกรรมการสวยๆไปเลย นี่นะครับลงยาด้านหน้าด้านหลัง เออแต่ก็แต่ผมผมว่าก็สวยนะทีแรกผมดูในรูปผมว่าไม่เท่าไหร่นะแต่พอมาเจอจริงๆเออใช้ได้นะครับ ใช้ได้ ท่านใดเก็บรุ่นนี้อยู่คอมเมนต์ได้นะครับผม ผมก็ไม่รู้ข้อมูลมากนะเหรียญนี้มีประสบการณ์ไหม ถ้าใคร มีข้อมูลสามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผมมาช่วยกันแชร์เนาะช่วยกันแชร์ แต่พูดถึงวัตถุโดยรวมวัตถุมงคลของหลวงพ่อ ดีทุกรุ่นนะครับผมไม่ใช่ว่ารุ่นไหนไม่ดีนะดีทุกรุ่นนะครับดีทุกรุ่นแต่อยู่ที่ทรงเหรียญแล้วแต่ อ่าแล้วแต่คนชอบอ่ะเนาะบางคนก็ชอบอย่างผมอ่ะชอบแบบดั้งเดิมนะ นี่ ผมถ้าผมชอบอ่ะผมจะชอบแบบเนี้ยเหรียญรูปไข่เหรียญกลมอย่างเงี้ยผมก็จะชอบประมาณนี้แล้วก็เสมา ก็อยู่ประมาณเนี้ยที่ผมชอบนะครับผม อ่า โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูเหรียญลุ้นนะครับเดี๋ยวรอเหรียญลุ้นมาเดี๋ยวผมต่อคลิปนี้เลยนะครับ มานะครับผม อ่า อันนี้จะเป็นชุด ลุ้นนะครับอันนี้จะเป็นชุดลุ้นนะจะมีองค์นี้ไม่ได้ลุ้นนะ ก็คือว่าแกะมาเรียบร้อยแล้ว แต่ก็มี ท่าน เอฟ ซี นะครับผมก็ให้ผมหาให้นะครับผมเดี๋ยวแกะดูเลยนะ แกะดูเลย อันนี้แกะแล้วแต่อันนี้ไม่สามารถแกะได้นะครับบอกไว้ก่อน ก็ มีอันนี้ของท่าน เอฟ ซี คุณ รักซ้อนนะครับ ของคุณรักซ้อนนะครับผม เดี๋ยวทำการจัดส่งพรุ่งนี้ เดี๋ยวทำการจัดส่งให้พรุ่งนี้นะครับ สองลุ้น ของคุณรักซ้อนนะครับผม สะเซิงเซานะครับ นี่นะครับหาแบบลุ้นมาให้เลยนะครับผม อันนี้รุ่นนี้ยังว่างนะครับน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะจากที่เจ้าของ เดิมนะครับที่ผมปิดเข้ามาผมบอกว่าขอเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ขอเป็นพิมพ์ใหญ่ ก็น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่เนาะอันนี้เป็นพิมพ์เล็กค่อนข้างเบาเขาใช้วิธีวัดเอาใช้วิธีแบบกะเอาอันนี้จะเบาอันนี้จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับอันนี้ เอฟ ซี จากอยุธยานะครับให้ผมหาให้นะครับได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่ง เดี๋ยวจะแกะพิมพ์เล็กให้ดูพิมพ์เล็กแต่ราคาไม่เล็กนะครับ แต่ราคาไม่ไม่แตกต่างกับ พิมพ์ใหญ่เลยนะสำหรับ ผมที่หาให้ เสียเวลาแกะเลยดีกว่านะครับนะ อันนี้เป็นสีเขียวนะครับ จะเป็นสีเขียว ใช้กล้องหน่อยไหม นะเดี๋ยวส่องกล้องก่อน มา ติดลำกล้องเรียบร้อยนะครับ ติดลำกล้องเรียบร้อยมา ไป ปั๊บนี่นะครับ เนื้อกระไหลเงินนะครับอันนี้เนื้อกระไหลเงินลงยาเขียวนะครับ นี่เป็นไง ดู นี่นะครับ เก้าเก้านะครับ ชมด้านหลังกัน นี่ ผมหาให้สวยๆทั้งนั้นนะครับ ผมหาให้สวยๆทั้งนั้น อ่า อ่า นี่นะครับ ตอกชัดเจนนะครับ มาดูเลขโค้ดกัน ดูเลขโค้ด เลขโค้ด ปั๊บ นี่ครับ ยังไง เลขสองนะครับ สองตัวเดียวนะครับ ได้เลขสองตัวเดียว อันนี้ผมหาให้ เอฟ ซี นะครับผม จัดหาให้แบบสวยๆไปเลยนะครับผม นะ เอาไปเลี่ยมกรอบนะ อันนี้จะเป็นพิมพ์เล็ก ค่อนข้างเบา แต่อันนี้หนัก อันนี้พิมพ์ใหญ่ อันนี้จะเป็นของ ของคุณลักซ้อนนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจัดให้ จัดส่งให้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ไว้วางใจนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนอยากให้ผมหารุ่นไหน สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ ขอแบบว่าหาแล้ว ยังไงอะ อะไรก็ได้นะ ขอแบบอะไรก็ได้นะครับผม ไม่ใช่แบบว่าให้ผมหาให้ก็ไม่เอา อันนี้ก็ไม่เอา อันนี้ก็ไม่เอา เดี๋ยวก็จะเสียผม บางทีผมก็ ต่อให้แล้วอะไรเงี้ย สุดท้ายไม่เอาเงี้ย ก็ ก็จะเสียผมนะครับ ก็ ก็คือว่าชำระเงินก่อนนะครับผม นี่นะครับ ราคามิตรภาพเลย นะครับ ช่องนี้ ช่องอ้ายพาเพลินนี่จัดให้แบบตาม คำขอของ เอฟ ซี เลย พร้อมรับใช้บริการนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยว ผมมี รุ่นยกลังมานะครับผม เดี๋ยว ผมทำคลิปแล้วกันนะครับ เตรียมตัวเลยนะครับ ผมยกมาหนึ่งลังนะครับ รุ่นอะไรติดตาม อี พี ต่อไปนะครับผม อี พี นี้ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ กับรุ่น รวยรุ่งเรืองนะครับ ก็ได้ดูตั้งแต่เรื่องราวตั้งแต่ แรกกันเนาะ ตั้งแต่ชุดกรรมการ ก็ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็ ก็ถือว่ามีประสบการณ์แล้วนะครับผม รวยรุ่งเรือง ก็เก็บได้เก็บได้ เก็บได้เก็บนะครับ อนาคตไม่แน่นอน ตอนนี้หลวงพ่อพัดยืนหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ กระแสของหลวงพ่อพัด ยืนหนึ่งนะครับ อันดับที่สองนี่ถ้าจำไม่ผิดก็เป็น หลวงปู่บุญมานะครับ แล้วก็ตามด้วยหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ศิษย์เอกหลวงพ่อคูณนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ มีอะไรสงสัยสามารถสอบถามหรือ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าเป็นการส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์เข้ามาคุยได้ โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอกราบสวัสดีนะครับผม